เงินเป็นสิ่งชั่วร้ายจริงเหรอ เงินนั้นสำคัญแค่ไหนครับ นอกจากความร่ำรวยแล้วยังมีอะไรให้คนฝันถึงอีกบ้าง บางคนต้องการมีคนที่เรารัก ต้องการอำนาจ ต้องการบารมีหรือสุขภาพ แต่ลุงตี่เชื่อนะครับว่า เงินนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราจะมาใช้ในการ ใช้จ่ายกับปัจจัยสี่ของคนเรา เราได้ตอบสนองมันมากขึ้น เราได้มีปัจจัยสี่ที่จะเพียงพอกับการดำรงชีวิตของเรานะครับ เพราะยุคนี้ลุงตี่เห็นว่าเงินมันมีความสำคัญ แต่เงินไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายนะครับ คนที่เอาเงินไปใช้ต่างหากคือคนที่ ถ้าใช้เป็น ก็สามารถจะซื้อได้ทุกอย่าง ซื้อได้เรื่องความสุขได้เกือบทั้งหมดนะครับ ถ้าเรามองย้อนเวลาไป และแก้ไขสิ่งที่เราผิดพลาดไปนั้น นั่นเป็นอย่างเดียวที่ ลุงตี่คิดว่าเงินซื้อไม่ได้ครับ แต่ลุงตี่ไม่ได้พูดถึงเรื่องเพ้อฝันหรอกนะครับเพราะลุงตี่คือเชื่อว่านี่คือความจริง หากคุณมีเงินมากพอ มีอิสรภาพทางการเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณเสมอ ถึงตอนนั้นค่อยมาตั้งคำถามดีกว่าครับว่าจะใช้เงินกันแบบไหนให้มีความสุขมากที่สุด คงเคยมีคนบอกคุณนะครับว่าเงินไม่สำคัญ ความจริงแล้วมันไม่สำคัญหรอก แต่การที่อยากจะได้สิ่งไหน มันล้วนต้องแลกมาด้วยเงิน ถ้าแลกด้วยสิ่งของได้ก็ตกลงกันได้ แต่หากพึงพอใจกันทั้งสองฝ่าย ก็ตกลงกันก็จบกัน แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็อดไป เรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO ครับ